สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มี 2 สูตรเมนูอโวคาโดที่ทำได้ง่ายๆมาฝากนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ทานคีโตเพื่อนๆที่ทานวีแกนแล้วก็เพื่อนๆที่ทาน plant based นะคะ ก็สามารถทานเมนูนี้ได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูวิธีการเลือกอโวคาโดกันก่อนนะคะอะโวคาโดที่ใช้เนี่ยต้องเป็นเปลือกสีเข้มแบบนี้นะคะ แล้วก็สุกพร้อมรับประทานนะคะ เราสามารถดึงจุกเขาออกมาแบบนี้ได้ค่ะ ถ้าจุกเขาออกมาง่ายนะคะ ถือว่าเขาพร้อมรับประทานแล้วนะคะ แล้วก็ข้างในจุกนะคะ มีสีเขียวนะคะ ไม่เป็นสีน้ำตาล ถ้าเป็นสีน้ำตาลเนี่ยแสดงว่าตัวเนื้ออะโวคาโดเนี่ยอาจจะเป็นจุดสีน้ำตาลแล้วก็ได้นะคะ ก็เห็นไหมคะ ทางซ้ายมือเนี่ยเขามีความนิ่มนะคะ กดลงไปนิ่มนะคะ แต่ว่าไม่เละนะคะ แล้วผิวเปลือกก็มีสีเข้มนะคะ ก็ถือว่าพร้อมรับประทาน แต่ทางซ้ายมือเนี่ยเห็นไหมคะ เปลือกยังเขียวอยู่นะคะ ก็เขาก็มีความห่ามกว่าอยู่นิดหน่อยนะคะ แต่ถามว่าทำได้ไหม ทำได้ แต่ว่าตัวเนื้อเนี่ยยังไม่นิ่มเท่าไหร่นะคะ ก็ดูจุกนะคะ เราดึงมาเนี่ยเขาก็ยังติดอยู่เลยนะคะ ออกมาไม่ง่ายนะคะ ก็ดึงออกมานะคะ เห็นไหมคะว่าดึงยากกว่า แล้วก็ตัวข้างในเนี่ยก็เขียวมากกว่าอะโวคาโดลูกซ้ายมือนะคะ เพราะฉะนั้นเป้ก็จะเลือกใช้อะโวคาโดลูกซ้ายมือนะคะสำหรับทำ Mexican dipping ของเราหรือว่ากัวคาโมเล่นะคะ ก็วิธีการดูก็มีเท่านี้นะคะทางขวามือเนี่ยเวลาเราบีบไปนะคะอะโวคาโดขวามือเนี่ยเขายังมีความ firm อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใช้แบบนี้ก็จะไม่ค่อยอร่อยนะคะ ก็อาจจะมีรสขมนิดหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นการเลือกอะโวคาโดที่นำมาประกอบอาหารเนี่ยก็สำคัญนะคะ ก็หวังว่า เพื่อนๆคงจะ ได้ประโยชน์จากตรงนี้นะ โอเคค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เป้ก็จะมีหัวหอมใหญ่นะคะ แล้วก็มะนาวนะคะ ใครจะใช้มะนาวลูกเล็กสีเขียวก็ได้ค่ะ แต่วันนี้เป้ใช้ลูกใหญ่เพราะว่าไม่มีลูกเล็ก อะโวคาโดเป้ก็ใช้ขนาดกลางนะคะ ขนาดไม่ใหญ่มากค่ะ ทั้งหมด 3 ลูก แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ลูกใหญ่ก็ 2 ลูกก็พอนะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีมะเขือเทศลูกใหญ่ก็ใช้ลูกใหญ่แล้วก็เอาเม็ดออกนะคะ แล้วก็มีผักชีนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ กระเทียมเนี่ยใครไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าเป้คิดว่ารสชาติดีนะคะ ถ้าใส่กระเทียมลงไปด้วย แล้วก็พริกไทยเกลือสีชมพูนะคะ ต่อมาก็พริกป่นค่ะ หรือจะใช้พริกป่นแบบบ้านเราก็ได้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะมาผ่าอะโวคาโดนะคะ แล้วเราก็จะใช้มีดเนี่ยค่ะ เฉาะลงไปตรงกลางเม็ดนะคะ ระวังมือด้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะตักอะโวคาโดลงไปในชามผสมนะคะ แล้วก็หั่นหัวหอมนะคะ วันนี้เราจะใช้หอมใหญ่แค่ครึ่งเดียวนะคะ เราจะหั่นเป็น ลูกเต๋าเล็กๆนะคะ ก่อนที่เราจะใส่พวกหัวหอมไปเนี่ย เพื่อนๆสามารถบี้อะโวคาโดก่อนได้นะคะ แต่วันนี้เป้ไม่บี้นะคะ เพราะว่าเป้ชอบอะโวคาโดที่มีความเป็น chunky มีความเป็นชิ้นๆของอะโวคาโดอยู่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะหั่นมะเขือเทศลงไปค่ะ ถ้าเพื่อนๆใช้มะเขือเทศลูกใหญ่เอาเมล็ดในมะเขือเทศออกด้วยนะคะ แต่วันนี้เป้ใช้ลูกเล็กก็เลยไม่ได้เอาเม็ดออกนะคะ จากนั้นเราก็จะมาหั่นผักชีกันค่ะ จากนั้นก็นำกระเทียมมาสับเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ สับให้ละเอียดนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบอะโวคาโดที่ เป็นเนียนๆหน่อยนะคะ ก็สามารถบดอะโวคาโดก่อนได้นะคะ ก่อนจะใส่ส่วนอื่นลงไป แต่เป้เนี่ยชอบอะโวคาโดที่เป็นชิ้นๆนะคะ ไม่ชอบให้เขาเละเกินไปนะคะ เป้ก็จะบดเขาเล็กน้อยนะคะ ไม่เละมากนะคะ บางคนก็นิยมนำตัวอะโวคาโดเนี่ยไปปั่นก่อนนะคะ ถึงมาใส่พวกหัวหอมแล้วก็มะเขือเทศทีหลังนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ แล้วก็เกลือ เกลือนี่ถ้าใคร ไม่อยากให้เค็มมากหรือว่างดเกลืออยู่ก็สามารถลดจำนวนได้นะคะ แล้วก็พริกนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างนะคะ เพื่อนๆสามารถเพิ่มหรือลดได้นะคะ ตามรสชาติของเราเลยนะคะ เพราะว่าหลังจากคนทุกอย่างเข้ากันแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องชิมด้วยนะคะว่าขาดเหลืออะไรต้องเติมอะไรก็เอาตามที่เราชอบนะคะ นี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างที่เป้ทำทานเองที่บ้านก็ ให้เพื่อนๆไปดัดแปลงเอาเนาะ หลังจากนั้นเป้ก็จะคนส่วนผสมพวกน้ำมะนาวนะคะ พวกพริกแล้วก็พริกไทยให้เข้ากัน เป้จะคนเขาไม่ให้เละมากนะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะได้เวลาชิมกันแล้วนะคะ ว่าจะต้องเพิ่มตรงไหนหรือเปล่านะคะ ว่ารสชาติพอดีหรือยังตามที่เราชอบหรือยังนะคะ จากนั้นก็จะตักใส่ถ้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยพักเขาทิ้งไว้ในตู้เย็นไม่ได้รับประทานเขาทันทีนะคะ ตัวข้างนอกอะโวคาโดเนี่ยเขาจะเป็นสีดำนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยผสมเขาอีกทีนึงเขาก็จะกลับมาเป็นสีเขียวอีกครั้งนะคะ วันนี้เป้ลองทำอะโวคาโดชิพนะคะ แต่ว่า สูตรยังไม่สำเร็จเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าทำทั้งหมดน่ะ 3 ครั้ง แต่ว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยพอใช้ได้ อันนี้ทำในกระทะนะคะ ก็ยังใช้ไม่ได้เท่าไหร่ แต่ก็อยากจะนำมา ทานกับตัว Mexican dip ของเราหรือตัว กวาคาโมลี่วันนี้นะคะ ก็เลยใช้ batch สุดท้ายที่ทำเนี่ยเขาพอใช้ได้อยู่ก็เลย นำมาทานกับตัวกวาคาโมเล่นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้เลย ถ้าเป้ทำสำเร็จเมื่อไหร่นะคะ แล้วสูตรพร้อมที่จะทำโชว์เพื่อนๆก็จะทำลงวิดีโอลงในช่องนะคะ แต่ตอนนี้คิดว่ายังต้องปรับปรุงอีกนิดหน่อยค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เมนูต่อไปก็คือคีโตช็อกโกแลตมูสนะคะ เพื่อนๆที่เป็นวีแกนก็ทานได้นะคะ เราจะใช้อะโวคาโดเช่นเคยค่ะ เป็นส่วนประกอบหลักนะคะ เราจะนำอะโวคาโดเนี่ยหั่นนะคะ แล้วก็นำใส่ลงไปในเครื่องปั่นนะคะ วันนี้เป้จะใช้น้ำตาลหล่อฮังก๊วยบวกกับน้ำตาลอิริทิทอลนะคะ เขาผสมกันมาแล้วใน1ถุงนะคะ จะใช้ทั้งหมด2ช้อนโต๊ะนะคะ ไอตัวน้ำตาลอิริทิทอลวันนี้เขาเป็นตัวน้ำตาลที่เขาเลียนแบบน้ำตาลทรายนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีความเป็นเม็ดนะคะ ถ้าเพื่อนๆหา สารให้ความหวานที่เป็นผงได้จะดีนะคะ เพราะว่าเวลาเราทานเนี่ยเราจะได้ไม่เคี้ยวโดนตัวน้ำตาลนะคะ เราจะนำทุกอย่างปั่นเข้าด้วยกันนะคะ หลังจากนั้น ครึ่งทางแล้วก็ให้เติม กลิ่นวานิลาลงไปนะคะ แล้วก็เกลี่ยๆส่วนผสมที่อยู่ข้างๆโถปั่นนะคะ โถปั่นที่เป้ใช้วันนี้คือโถเล็กมากค่ะ ปั่นสักพักนึงเลยแหละกว่าจะ ละเอียดเข้ากันนะคะ อย่างที่เป้บอกนะคะ สารให้ความหวานนะ ถ้าเป็นแบบผงได้จะดี เวลาเราทานเขาจะได้ไม่รู้สึกว่าเรา เคี้ยวโดนตัว น้ำตาลหล่อฮังก๊วยนะคะ โอเคค่ะ ปั่นจนเขาเนียนละเอียดแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเป้ก็จะตักลงไปใน piping bag นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ไม่ต้องตักใส่ลงในถุงก็ได้นะคะ เพราะว่าเอาแช่ตู้เย็นแบบนั้นเลยก็ได้ เป้จะนำแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ เพราะว่ายังไม่พร้อมรับประทาน พร้อมรับประทานเมื่อไหร่เนี่ยก็ค่อยเอาเขาออกมา เสิร์ฟนะคะ เป้ก็จะนำไปพักในตู้เย็นก่อนค่ะ หลังจากนั้นพร้อมรับประทานแล้วก็นำเขามาจัดเสิร์ฟใส่ภาชนะนะคะ ถ้วยที่เป้ใช้วันนี้ก็เป็นถ้วยเล็กๆนะคะ เหมือนถ้วยน้ำจิ้มนะ ได้ประมาณ 2 ถ้วยนะคะ หลังจากนั้นก็จะแต่งหน้าด้วยผลไม้ที่เราชอบนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคุมน้ำตาลอยู่ก็ไม่ต้องใส่ผลไม้ก็ได้นะคะ แต่ผลไม้ที่ใช้ก็เป็นตระกูลเบอร์รี่นะคะ ก็ไม่ น้ำตาลก็ไม่มากมายเท่าไหร่นะคะ ก็เพิ่มรสชาติให้ช็อกโกแลตมูสของเราได้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปเนี่ยมีประโยชน์ เป้ก็พยายามคิดเมนูใหม่ๆ สรรหาเมนูใหม่ๆนะคะ เพื่อที่ให้ทุกท่านที่เข้ามาที่ช่องเนี่ยได้ประโยชน์นะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ทานคีโต วีแกน แล้วก็ plant based นะคะ ก็สามารถทานเมนูทั้ง2เมนูนี้ได้นะคะ ยังไงฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ